เลยนะครับผมอยู่ผมนาย ZILLABEAM เช่นเคยนะครับ แล้วนี่อยู่เกมที่มีชื่อว่า smw skyarena นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับแอบไปซุ่มฟาร์มมา ซุ่มฟาร์มทำอะไรหรอซุ่มฟาร์ม เอาตัวสุดท้ายนะครับของกิจกรรม summoner 5ดาวนะครับไม่รู้จะเป็นตัวอะไรนะทำไมถึงเสียงเบาใช่ไหมคือประเด็นตอนนี้มันเช้าแล้วไงแล้วมันแบบ เลยไม่จะรบกวนเสียงดังบ้างนะครับอ่ะ วันนี้นะครับตัวที่อยากได้นะตัวที่อยากได้เลยคิงลมนะครับตัวเดียวเลยแต่ว่าถ้าไม่ได้คิงลมเนี่ยตัวที่ผมเล็งไว้เนี่ยคือ Shadow Caster น้ำนะครับเพราะว่าผมเล่นทีมลับเนาะ อ่ะวันนี้จะได้รู้กันสักทีว่าจะเอาตัวอะไรไปปั้นนะครับ เดี๋ยว มีตัวอะไรที่แบบขายบ้างวะ ดูแป๊บนึงนะ ธาตุไฟนะครับธาตุไฟที่ผมอยากได้เนี่ยนะก็ ธาตุไฟที่อยากได้นะครับก็คือจูโน่นะครับแน่นอนคือตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่า ตั้งกันตั้งแบบว่าเอาไปกัน arena แบบว่าทีมรับเนี่ยได้ดีมากนะครับริวไฟผมมีแล้วนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นไอ จ้อนไฟนะครับเรนนี่ผมไม่อยากได้นะเรนคือ เจ้าเรนเนี่ยมันเหมาะกับทีมแบบว่าทีม speed ไงผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่เวอร์มากนะครับสำหรับเรนเนาะ speed 120เนี่ยแบบว่า มีไม่กี่ตัวนะ ธาตุไฟมีไหมตัวที่อยากได้คือ Slayer ไฟนะครับSlayer ไฟอยากได้นะครับส่วนธาตุน้ำ ธาตุไฟมาแล้วนะ ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเนี่ยมีหลายตัวนะครับมีลูกแก้วน้ำเนี่ยตอนนี้กำลังฮอตฮิตเลยนะครับถ้ามีเสียงรถอะไรผ่านไปผ่านมาก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เช้าแล้วเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ ริวน้ำไหม ริวน้ำนะที่อยากได้นะครับมีน้อยนะธาตุน้ำที่ผมอยากได้นะ คือมี2ตัวตอนแรกบอกว่ามีเยอะ <laughs> อะไรครับ อะไรครับพี่ แล้วก็ธาตุลมนะครับแน่นอนธาตุลมตัวเดียวที่อยากได้นะ ธาตุลมตัวเดียวเลยที่อยากได้นะครับคิงลม นะครับอยากได้คิงลม อ่ะโอเค ประมาณนั้นถ้าในนี้เนี่ยไม่มีคิงลมผมจะกดมินาโตะไปแล้วนะ ผมจะกดมินาโตะเลยนะครับมาวินาทีนี้จะได้รู้กันสักทีนะครับแล้วถ้ามีคนถามว่าพี่ครับเปิดแค่ตัวเดียวเนี่ยนะพี่จะคลิปทำไมครับไม่มีอะไรลงครับผม <laughs> ไม่ก็ ด่านิดนึงอย่าจะพึ่งอะไรกัน ก็ได้อะไรกันมาบ้างก็แล้วก็เลือกอะไรกันมาก็ช่วยบอกกันได้นะครับ อะไรอย่างงี้นะ แบบว่ามีนานาโอลิเวอร์อะไรเงี้ยก็บอกกันได้นะแต่ว่าผมมีแล้วนะนานาโอลิเวอร์มีแล้วปี <laughs> อ่ะ summoner กันนะครับ มาครับผม ชิงลม ชิงลมเลยขอชิงลมแล้วฝันดีอ่ะ <laughs> เอามาทำไม เอามาทำไมมันมีแล้ว โอ้โห เพิ่งไปดู stream แอดออฟมาใช่ไหมแล้วแอดออฟแบบว่าขออลมเขาได้ออไฟใช่ไหม <laughs> เราออลมมันมาอยู่ ID กูแล้ว ID กูไม่มีไอออลมแล้วแต่กูไม่มีจูโน่นะไม่มีออไฟสุดยอด โอเคดังนั้นนะครับตัวที่ผมเลือกนะก็เป็น Shadow Caster น้ำนะครับแน่นอนนะผมโอเคมา ป้าบโอเคได้แล้วครับก็รับ โอเคเอ้ยดีนะคือได้2ทีไงเผื่อคนกดพลาดเนาะดี ถามว่าทำไมไม่เอาราชินีแม่ราชินี จะบอกราชินีแม่หมด ราชินีน้ำนะครับหรือว่า ราชินีเลสายน้ำเนาะหรือว่าจินน้ำนะเพราะว่าผมไม่ได้กังวลทีม speed นะก็คือทีม arena ทีม speed เนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ เร่งเกรดดีที่สุดแล้วนะครับในเกมเนาะได้ buff โล่ buff ดาบเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ ใช้เจ้าแม่มดน้ำนะครับเอาไว้2คือก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะครับมันก็ยังพอลงได้นะครับผมก็เลยแบบว่าเอาตัวที่ลง RTA ดีกว่าเนาะ กับทำไมถึงไม่เอาพญาวานอนลมหรือว่าลิงลมเนี่ยก็คือว่า ผมไม่ชอบ คือไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เนาะคือผมมองว่ามินาโตะน้ำเนี่ยเก่งกว่านะครับโอเคผมมา พูดไปแล้วเนาะจบรับ แย่ คุณโอ้ย ชอบมาก <laughs> คุณแน่ใจคุณตัดสินใจที่จะรับ Shadow Caster น้ำใช่หรือไม่ ครับผมใช่ครับ โอเค ให้โลได้ไหม <laughs> โอเคได้แล้วเย่ Shadow Caster น้ำ โอเค ทีนี้ผมจะมีตัวรับอีกตัวแล้วนะครับมา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จากกันไปเพียงเท่านี้เนาะก็คือแค่มา บอกให้รู้นะว่าเลือกตัวอะไรนะครับในกิจกรรมซัมมอน5ดาวนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายคลิป5นาทีเอง